ไอ้แคร์เก็บของได้ยังอ่ะ
เจอปืนแล้ว
อุ้ยเลย
ไปทางไหนต่ออะ
ไอ้แคร์เดี๋ยวเขาไปรอกันที่บ้าน
อยู่ไหนอะบ้านอยู่ไหน
วิ่งมาสิ
มันอยู่ไหนกันวะ
ไอ้แคร์อยู่ไหน ว้าว โอ๊ย อุ้ยเมื่อกี้เกือบตายเลยอะขอดื่มดีอาร์ทิ้งก่อนละกัน เออมาเถอะ
มา กูจะต้องเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย พวกมึงอยู่ไหนกัน
พี่นัทระวังขวา พี่นัทพี่นัทอยู่ไหน พี่นัท
ไอ้แคร์ระวังข้างหลังไอ้แคร์
บาระเบิดไอ้แคร์บาระเบิด ได้
อีแค่อีเหี้ย
ไอ้แคร์ airdrop airdrop เก็บ airdrop
airdrop อะไร
สีแดงสีแดง
ว้ายของเต็มเลย
ไอ้แคร์ระวังคนไปเยอะคนไปแล้วเก็บแล้ว ไอ้แคร์อยู่ไหน
วิ่งอยู่
อยู่ไหนวะ
วิ่งอยู่
ไอ้แคร์ไปไหนวะ
วิ่งอยู่ ระวังด้วยนะเดี๋ยวมีคนมายิง
ทำไมเสียงเป็นงั้นน่ะ
หนีอยู่พี่เอิร์ธ
ไปช่วยไอ้แคร์หน่อย
ได้ไอ้แคร์ไม่ช่วยแล้วไอ้แคร์ ทำไมอะ
กินน้ำไงเดี๋ยวดิง
ขอกินมั้ง ไม่แบ่งเลยนะ
นี่ไง
โอ๊ยแล้วปืนเต็มไปหมดเลยไม่ยิงใครเลยเหรอ ก็ดีเหมือนกัน
พวกเขาอยู่ไหนกันนะพี่เอิร์ธ
น่าจะวิ่งอยู่หรอมั้ง
หรอ
แกอยู่ไหนกันนะ
ข้างหลัง
ไหนวะ
ว้ายฉันเจอปืน
ไอ้แคร์จะได้ปืน
ฮ่า
ฉันมีโล่ด้ว
ล้างแค้นให้กูด้วยนะ
ยิงอีกระทะยิงอีกระทะก่อนยิงอีกระทะก่อน
ยิงพวกมันไง
อีกระทะก่อน
ยิงอะไรยิงอะไร
เอาอีกระทะก่อน
ไปเยอะ
หัวมาจิหัวมา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย
พวกเราเก่งกันมากเลยอ่ะ
จริง
ที่สุด
ขนาดพี่นัทตายเลยยังชนะได้เลยอ่ะ
โอ้
แต่
ทำไม
กูยิงอยู่คนเดียวเลยไม่เห็นมีใครช่วยอะไรกูเลย
เอา ก็ดูปืนนี่นะเนี่ย
โอ้ item เต็มซะขนาดเนี้ยไปเอามาจากไหน
ทำไมหล่อนไม่ซื้อ DR Drink อ่ะ
ฮะ
แกรู้หรือเปล่าว่า DR Drink เนี่ยซื้อปุ๊บเขาแจกโค้ดนะแล้วก็แลกของนะได้ของป๊อปเลยแจกตั้ง10 item นะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็น Seal Agent Pan
เออ
Omega Division 7 วันเลยเต็มๆแล้วก็สามารถแลกแต้ม DR Drink ได้1แต้มนะ
แล้วหมดเขตเมื่อไหร่อ่ะ
หมดเขต31กรกฎาคม
หุยพี่เอิร์ก
อุ้ย เออมันต้องรีบไปซื้อแล้วแหละ
โอ้
น้ำเนี่ยมันเป็นน้ำวิตามินมีประโยชน์ลองหยอดใส่ที่เพื่อมันฟื้น ลองหยอดไป
หูเลยเหรอไม่เอา
เอา
จบคลิปได้แล้ว หลอดต้องห้ามฟื้น
ฉันฟื้นแล้วฉันได้เดียดิง อย่านะพี่นะ จะทำเลย จะทำอะไรไม่ดีนะครับแม่นาย ไม่ได้ครับพี่อ๋อยอ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นใครเขาจะไปเล่น
โอ้ยน้ำก็หมดน้ำร้อน
อีนี่มันน่าตายจริงเนาะ ดื่มวิตามินแล้วดี DR Drink มีให้2ต่อ ฉีกฉลากล่า item ฉีกสติกเกอร์สโลแกนและโค้ด มีสิทธิ์รับ item ถาวรก่อนใคร ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม หาซื้อ DR Drink ได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศไทย